ไปอีกนิดหนึ่งหมอชิดละโอเค
ไม่เจ็บหรอกครับ เข็มแรกของเด็กหญิงผาสุกค่ะ นิ่งมาก โอ้เก่งมากเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พาเด็กๆไปทำวัคซีนนะคะ พาเด็กๆไปทำวัคซีน เลิกงานมาก็ เปลี่ยนกระโปรงแล้วก็ใส่เสื้อกางเกงขาสั้นรีบไปเลย เพราะว่าทั้งฝนจะตกนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ พี่กุ๊กไก่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ มี เด็กหญิงผาสุกนะคะ แล้วก็เด็กชายบุญชูนะคะ มาด้วยกัน เพราะว่าเพื่อนน้อยไปรับที่บ้าน นุกบอกว่า ให้มาเลย ให้พาน้องมาเลย ตอนที่นุกเลิกงาน ก็รับน้องมาทำวัคซีนเข็มแรกทั้งสองนะคะ ขอให้ ความเมตตานี้นะคะ กลับคืนไปสู่ท่านที่เมตตาเด็กๆนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ กลับมาบ้านนุกก็มีเรื่องเครียดเหมือนเดิมนะคะ มีเรื่องเครียดเพราะว่า เสือน้อยซึมแล้วก็ไม่กินอาหารตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว แต่นุกก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะนุกก็ต้องรีบมาทำงานนะคะ ว่าจะ ที่ไม่เอาน้องไป หาหมอเมื่อกี้นี้ที่ บุญชูกับผาสุกเขาทำวัคซีนนะเพราะว่า มันจะไม่จบนะคะ มันจะไม่จบ พรุ่งนี้จะพาเขาไปที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ เพราะว่ายังไงนุกคิดว่าเขาน่าจะได้ตรวจเลือดอยู่แล้วนะคะ แล้วการ แปลผลเลือดมันเร็วกว่าที่คลินิกใกล้บ้านเนี่ยจะรอเป็นวันเลยก็มี 2 วันก็มี แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลสัตว์พรุ่งนี้จะพาน้องไปนะคะ มันจะเร็วมากนะคะ จะประมาณ 10-15 นาทีก็รู้ผลว่าน้องเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้ก็กังวลเรื่องที่ เขาเป็นจรนะคะ เขาอาจจะมีกรรมพันธุ์ที่มี โรคร้ายติดมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ กังวลอยู่ค่ะ กังวลเห็นเขาเป็นแบบนี้เราไม่สบายใจนะคะ เพราะว่าเขาเคยร่าเริง เขาเห็นนกนี่เขาจะเข้ามาหาตลอด แม้แต่เห็นนกอยู่นอกกรงเขาจะวิ่งมาดูตรง มามองในกรงแล้วมองออกมาหานกอย่างเงี้ย เห็นเขาเป็นแบบนี้เราไม่สบายใจแล้วก็ กลุ้มใจนะคะ กลุ้มใจ สนับสนุน ค่ารักษาค่ารถของเสือน้อยได้นะคะ ก็ขอความเมตตานะคะ นุกก็จะ ปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะคะ คือ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เราไม่เหนื่อยนะคะ เราเหนื่อย เราเหนื่อย แต่ว่า ไม่มีใครบังคับเราให้ทำนะคะ แต่เราก็ มันได้ดูแลกันแล้วอะจะทิ้งกัน เขาเรียกว่าอะไรคะ จะทิ้งเขาได้ไงนะคะ จะทิ้งเขาลอยแพได้ไง เราก็ต้องช่วยเขานะคะ เราก็ต้องช่วยเขา เท่าที่เราจะช่วยได้นะคะ น้องก็มาป่วยนะคะ ก็กลับมาจากบ้านกลับมาจากโรงเรียนก็เอาอาหารเม็ดให้แม่ไฝได้กิน ก็ดีใจอยู่นะคะ แม่ไฝกินอาหารเม็ด แต่เมื่อเช้าเขาไม่กินอาหารเปียกเลย เขาอาจจะยังเจ็บปาก หรืออะไรยังไงนะคะ แต่ว่า เมื่อตอนเลิกเรียนมานี่เขากินอาหารเม็ดหมดไปเยอะเหมือนกัน ก็โล่งโล่งใจนะคะ พรุ่งนี้ ช่างจะมาติดผ้าใบช่วงบ่าย3 โมง4 โมงช่วงเช้า จะได้พาเสือน้อยไปนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ